สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เช้าวันจันทร์ที่ 9 มิถุนายน 2568 ครับเวลาตอนนี้ประมาณ 8 โมงนะครับ พาท่านผู้ชมมาที่ตลาดนัดโคกระบือกำนันแสงทองครับอยู่บ้านหนองขามนะครับ ตำบลหนองขามคอนสวรรค์ชัยภูมิวันจันทร์พอดีมี2หม่องอันนี้เป็นตลาดใหม่ที่เปิดใหม่นะครับ คือพ่อตุ๋ยพ่อเสวียนพ่อตุ๋ยพ่อตุ้ยโอ้ซื้อเรา3ซื้อ4ซื้อ บ้านห้วยบงห้วยหว่า
ครับ
ได้มาจากตัวแล้วเมื่อไหร่คุณพ่อ
ตัวเดียวนะครับ
เป็นนางงาม ถ้าลูกเขาไปได้ไปทางไหน
ลูกขาท้อง
จากเดือนแล้วครับ
3 เดือน
ผสมบ้านๆหรือผสมยี่ห้อ
ผสมโตอันโต
โอ้โคมตัว140อยู่เนาะครับเนาะ แต่ว่าเขา บ่ได้เฮ็ดเป็นงัวบ้านๆ
สาว
เท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้ 22,000
ฮะ
20,000
20,000
ครับ
20,000ถ้วนซื่อๆเลย
20,000ถ้วนซื่อครับ
โอ้20,000ถ้วนซื่อๆต่อได้อยู่เด้อ
ต่อได้ครับ
บ่ได้มีตำหนิ
บ่ทกถอนบ่มี
คันบ่ไก่ละส่งให้
ครับ
มาขอเบอร์ครับผม
0821456715
พี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงค่อยโทรหาเราได้ครับ
นะครับเด้อ
ตำหนิติคนบ่มีนะคุณพ่อรับประกัน
บ่มีตำหนิครับ หูดี
เครื่องดำได้ลาหน่อยครับนะ หางเล็กหางยาวดีอยู่
หางดีหางดี เล็บดี ทกถอนไม่มีตำหนิไม่มี นี่จะมันถูก
<laughs> ชุดเล็กแหกหวานอันนี้ของห้อยแบนจากหนองบัวขาว นางบี้ตัวนี้มากับลูก ลูกเป็นลูกผู้ห้อยแบนจากตัวละพันลูกอะ
ฮะ
คิดว่าพันลูกอีกตัวละนางบี้นะ
นางบี้กู
2 3
ประมาณ 3-4 แล้ววะเนี่ย
ตอนนี้ท้องเขาดินะ
ท้องยังครับยังไม่ท้อง
ยังไม่ได้ผสมแล้ว
ครับ
ลูกเป็นลูกผู้ลูกประมาณจากเดือนนั้นน่ะนอนอยู่ไหนครับ
2-3 เดือนนะครับ
ใหญ่เขายกเติบอาทิตย์ 3-4 เดือน เท่าไหร่ครับแม่ลูก มองเปิด
ไว้14ครับ
14ต่อเลยครับเด้อเอาที่นี่นางสียังก็เอิ้นเนี่ยสียังเนี่ยอีหลาน สีออกเทาๆอีหลานนี่ก็เขา ออกประมาณเขาบี้กัน เท่าไหร่ครับอีหลานเนี่ยว่าไว้
14ครับ
ท้องเขาเด้
ท้องยังครับยัง
ท้องเป่าอยู่เนาะ
ท้องเป่าอยู่ครับ
อีหลานนี่100โอ้ย104พุ่นละเนี่ยเนาะ104ได้อยู่นะ15ได้ครับอีหลานเนี่ยถือว่าเป็นงัวเลี้ยงงัวใหญ่
1,500ครับ 11,500
อ๋อ 11,500ว่างั้นฟังผิดครับต่อได้500คือที่เป็นหม่องต่อกันหรอกครับ มาเอาห้อยแบนเอาเงินมาได้มั้ยโอ้ยเอาเงิน <laughs> ห้อยแบนเอาเบอร์โทรมา
0968920849 ครับ
ตามเงินก็ไม่ให้แล้ววันนี้ <laughs> เราได้มา2ชุด โอ้ยร้านนี้เป็นงัวใหญ่ด้วยครับนะของพ่อห้อยเรามาจากคอนสวรรค์ ลูกเป็นลูกสาวยังงามเลยที่นี่คุยเรื่องแม่ก่อนคุณพ่อแม่นเขาท้องบ่เนี่ย
ท้อง4 เดือนแล้วครับ
ตัวที่เท่าไหร่ละครับในท้อง
ตัวที่สามนะครับ
ตัวที่3ผสมอย่างไรเหรอบ้านหรือยี่ห้อ
สมใช้บ้านนี่ครับ
อ๋อผสมว่าคุ้มฝูงนะครับร้อยเท่าไหร่คุณพ่อคุ้มสูงแล้ว
มันก็ที่130 กว่า
35 พอได้บ่
ครับได้อยู่ได้อยู่ครับ
ได้ยินนะพ่อเนาะ ลูกสาวคือสงเขาทาแถวเขามียี่ห้อบ่ครับนะ
มันก็เพราะมันก็มีใบหมดแล้วเนี่ย
ผมมีใบที่ครับ
มีใบมีหลอดหมดแล้ว
เครื่องดำได้อีลาเนี่ยแม่คุ้มหางดีอยู่ ซื้อ2รุ่น3นี่เขาที่วางเดี๋ยวคุณพ่อราคา
แม่ลูกก็22,000ครับ
22,000ราคาเปิดได้ครับต่อได้เลยครับได้ส่งตัวพร้อม
ครับ ครับ
รุ่น3พร้อมในท้องพร้อม คุณพ่อขอเบอร์นะครับมา
0872466603 ครับ
พ่อห้อยอย่างครับ
สงัดครับ
พ่อห้อยสงัดคอนสวรรค์เนาะ
ครับ
เอาพี่น้องได้ไปเลี้ยงก็โทรหาเราด้วยครับเนี่ยเนื้อหนังสะอาดสะอ้านเนาะลูกเขาเนี่ยเนาะ สูงกว่าท่าอยู่
ลูกงาม
เสียดายบ่ได้เฮ็ดเขาเนาะพ่อเนาะแต่ว่าเขาที่โพท้อแม่บ่เหรอ บ่น่าท้อดอกเนาะ อาจจะบ่ถึงแม่ ยังบ่ได้สนเขาได้ล่ะเนี่ยครับนะ ที่ของห้อยนางเราเป็นลูกสาวพ่อมาจากบ้านเนาะเนี่ยเนาะอีได้ถามเหรอ โอ้ ผู้น้อยเขายกเดียว
หัวผู้
พ่อพี่น้องก็ไปขุนนะครับเนี่ย
นาง นางอ่ะ มึงซื้อหัวมาเข้าข้อง
ห้อยนางสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ได้ไอ้หนุ่มน้อยรูปหล่อมาหนึ่งตัว
จ้า
เอาถามได้เท่าไหร่ละคะ
อันฉันซื้อเพิ่น7,000ฉันเดียว500 7,500
ถ้าไปส่งไก่ยังไปจาก
คือไปบ่ได้ดอก <laughs> ไปบ่ได้ดอก
50 กิโล เอา 500ถ้าเกิดว่าทุกแล้วจากสองเที่ยวคันน้ำมันที่มันได้ยังบ่ละกำไรนะ
เออ กำไร บ่ยังแล้วหักเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจบ่ดีก็เลยเอาเท่านี้
โอ
จ้าพอ้ได้ไปซื้อน้ำปูน้ำปลาให้ลูกให้หลานกิน
คันได้ขายมื้อนี้ได้กำไรอยู่
จ้า
แต่คันทุกอีกมื้ออื่นบ่เหลือแล้วคันน้ำมันเบิดแล้ว
จ้าแมน
พี่น้องตื้มให้เราเด้อครับแล้วขอ500ก็จะต่อแล้วเถาะตื้มให้เราอ๋อ เราซื้อ 7,000 ขอ 7,500 โอ้เอา
จ้า จ้า <laughs> อืม
อันนี้มาพูดน้อย แม่ไปใส่น้อบักลาเนี่ยยืนอยู่ตัวเดียว เดี๋ยวได้ถามเจ้าของแล้วครับว่าไหนเปิดจากบาทเพิ่นไหนครับบักลาน้อยนะ เนี่ยไอ้หนุ่มน้อยนี่ได้ครับเนี่ยทรงเข่าท่าอยู่ เป็นเชือกเป็นเมาแล้วครับนี่ ไอ้หนุ่มน้อยนี่เป็นของเจ้าของตลาดตัวไหนครับเนี่ย
ครับ
ที่นี่เปิดเท่าไหร่ครับ ราคา
เปิด5,500ครับ
5,500
ครับ
จาก30-40 กิโลไปส่งได้นะครับเนาะราคาเนี่ย
ครับผมครับ
มาขอเบอร์นะครับ
0810696852
พี่น้องได้ไปไว้ในคอกไปคุณไปโทรหาในห้อยเลยครับเด้อ อันนี้คือเอียนหรือปลาไหลได้เลยครับ พี่น้องเพิ่นนำมาขายโลเท่าไหร่เลยนะครับ
250จ้ะ
อ๋อ เอาไปต้มเป็ดนะครับเนาะ เราขายอะไรย่างนี่ประเภทปลาโรตีถุงเท่าไหร่ไหมค่า
ร้อยเดียวจ้า
ถุงละ100ไอ้พวกนี้ได้ปลาแห้งอยู่เด้
ปลานิ้นน้อยกับถุงละ100จ้ะ
เออปลานิลน้อยบ่เป็นปลาข้างลำเนาะปลานิลน้อย เออปลาขาวก็มีครับถุงเท่าไหร่ปลาขาวไหนไหมค่า
ร้อยเดียวจ้ะ
ร้อยเดียวเบิด
ปากแดงงามเนี่ย
เรามาขาย
ยังไป
ปลาข้อจ้ะข้อตัก
เอียนไปเพื่อนอยากสร้างไป ร้านของอาหารแม่ค้าเบอร์ไว้ก่อนได้ไหม มีเบอร์บ่ครับ
มีอยู่จ้ะ
อ่ะพอเลย
0951899468จ้ะ
เพื่อพี่น้องได้ไปธุระปะปังเนาะเอียนก็ได้ โอ้พี่มีบอกว่าพ่อม
ว่าสี
เสียน้อย เวงน้อยเวงใหญ่กำลัง
ยังว่าพา
จัดการอยู่ครับนะ
ผมเขาว่าที่ใส่
ว่า
ไป
อะไรจะพักไป ไอ้หมอดูเจ้าอยู่ว่าผู้ใด
ที่ออกหวานๆฝาดเด้อครับ
จ้าง คนละ500ผู้กัน
อันนี้
จ้างคนละ500
ส้มปลา
ชมปลา
ไว้แก้กับบักน้ำปานนั้นเนาะเสียน้อยเนาะ
ชม